สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดกตัวนี้ก็ได้ปลาอีกแล้ว มาถ่ายให้ดูดูปลาชิงช่างปลากระตะนี่แหละพี่น้องเอ้ย หาปลานี่ก็ต้องถ่ายปลานี่พี่น้องอย่าเบื่อกันนะ ปลาชิงช่างปลาซิวทะเลปลาซิวทะเล ปลาซิวทะเล บ้านแล้วค่ำแล้ว วันนี้ก็ได้สองร้อยกว่า จะนอนพักผ่อนกันแล้วนี่ จะลงบ้านแล้ว นอนพักผ่อนกัน ช่างป่าชิงช่าง ชมวิวข้างนอกดีกว่า วิวสวยวันห้า ดามันบ้านเราปีใหม่นี้ ไม่ไปเที่ยวไหนก็มาเที่ยวนี่ ทะเลอันดามันกับยา บรรยากาศพี่น้องเอ้ยธรรมชาติ เรือลงบ้านแล้วเรือลงบ้านแล้วค่ำแล้ว พอวันเย็นมาเป็นคลื่นลมลมหนาวลมหนาว ลมไม่มีฝนปลายฝนต้นหนาว ลมหนาวลมหนาว ปลายฝนต้นหนาวแล้ว ปล่อยโอย ซีแล้ว ปลาตะหลังปลาตะหลังใหญ่ปลาตะหลังใหญ่ ปลาเสียดปลาเสียด ปลาตะหลังใหญ่ปลาเสียดใหญ่ปลาตะหลังปลาตะหลังปลาตะหลัง ทำเค็มอร่อยปลานี้ทำเค็มทำเค็ม ทำแล้วเอาบ้านแล้วแล้ว ขอจบคลิปก็เพียงเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามให้ด้วย <laughs> ช่องทำมาหาแดกสวัสดีครับ